อ่า นี่นะครับ วันนี้ สิบสี่ กุมภาพันธ์นะครับ หกสี่ วันวาเลนไทน์นี่เอง ก็อันนี้ เอาละครับ ก็ใกล้จะถึงแล้วนะฮะ เอาจริงก็ตื่นเต้นนะเนี่ย แล้วนางก็หิวข้าวด้วยเรื่องของเรื่อง เอ่อ ไม่รู้ว่าลงมารอได้ยัง อ่าเออเออเออจะเอ๋ ยังไม่ลงเว้ย มีเวลาเตรียมตัว มายัง ยังไม่ลง อ้าวแล้ว มาแล้วดูนางนะฮะ สีหน้าของคนโดนเซอร์ไพรส์จะเป็นไง เอาออกก็ได้ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
ทำไมไม่เป็นไปละพัน
อะไรอ่ะ อะไรอ่ะ เฮ้ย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 
ไปทำตอนไหน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยสุดเกิน ยิ้มยิ้มตาปิบ
ไปทำตอนไหน
ชอบเปล่า
ขอบคุณค่ะ
ชอบเปล่า
ชอบชอบเงิน
นี่แหละก็ว่าน่าจะเหมาะกับตัวเองสุดแล้ว
คุณได้เงิน
Happy Valentine's Day ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
สั่งทำมาตั้งหลายวันแล้ว
ไม่มีบัตรบัตรในกระเป๋า เฮ้ยมันแบบไป น่าจะประมาณพันหนึ่งมั้งเนี่ย
โอ้โห คือกะใช้แน่นอน
เออบอกยังไงวะ เฮ้ยนะก่อนหน้าผู้ชายไม่ควรคิดอย่างนั้น ที่คนมันไปห้าสิบแล้ว รักจังเลยดอกนี้เป็นด้วย เฮ้ยน่าเงินมากจนผู้ชายต้องให้
ถ่ายรูปให้แม่ดูดิ
เดี๋ยวค่อยถ่ายไปถ่ายที่ ผู้หญิงได้ เอาไหม
รู้แล้วน่าจะเหมาะสุด ไอ้ดอกไม้ก็เท่านั้นน่ะเต็งอ่ะ
เผื่อกลัวฝากไว้ได้เก็บไว้ได้ เป็นเงินเท่ากับเลย โอ้ยสะดวกพกพาง่ายเบาดีนะเต็ง โหลดได้ไหมเนี่ยโหลดไม่ได้เดี๋ยวเขาดึงเราเราไปก่อนเดี๋ยวเราไปหา โอ๊ยห้าร้อยมั้งเนี่ย พันหนึ่งพันเดียวพันหนึ่ง
เออ นับดีๆ อยากเห็น อยากเห็นหน้าตอน แหมตอนแรกนึกว่าแบบเอ้ย มีการขยับไม่นั่งทับด้วยนะ ไม่ยกด้วย
ไม่งั้นก็เป็นงานเธอไง งานเธอชอบเอากล้องอะไรมาไหมนี่ก็ไม่กล้าจับเลื่อนแม่งเลย
อ๋อ
ที่เอาจะเอา iPad
ได้ไปแล้ว iPad อะ
ไม่เอาจะเอา iMacBook
อ๋อ MacBook
ใช้
อื้อหือ อืม นอกจากต้องการเงินแล้วยังต้องการของอีก
คือบอกเลยเราว่าต้องการแบบตั้งแต่แรก
<laughs>
จะเอาเงินก่อนก็ได้ช่วงนี้ร้อน
อ่ะก็นี่แหละครับผมเนี่ยสีหน้าของคนที่ได้ของขวัญวันวาเลนไทน์นะ ดูไว้นะครับหน้าตาจะประมาณเนี้ย จากหิวหิวอยู่ก็คงลืมหิวแล้วตอนนี้
เอออยู่
<laughs> โอเคครับผมเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับ
อะไร